ย น้องดูดีจัง เฮ้อ
มารอดู
น้องดูดีจัง ชื่อรายการเขาชื่อว่าแจ็คเก็ตแล้วก็ blazer อะไรอะยาวยาวอยู่นะชื่อรายการ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่จะเป็นชื่อรายการเต็มแจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิง
ตัวแรกก็จัดให้เลยผ้า twist
มารอดูอ่ะ ว้าว
นี่ค่ะ
ว่าแล้วทำไมนั่งเทินสูงครับโทรศัพท์เขาสวยมาก
<laughs> นี่ค่ะ
ตัวแรกมาโอ้โห งานแพง
มีอันนี้ไปด้วยอ่ะแต่ว่าแฟชั่นน่ารัก
ลูกค้าบอกเป็นลูกค้าใหม่ค่ะดูรีวิวมานานแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าลูกค้าเก่าหรือใหม่ก็ตามนะไม่สั่งซื้อไม่เป็นไรแวะเข้ามาดู เข้ามาดูไลฟ์กันบ่อยๆก็ได้
ใช่แล้ว
เหมือนแอดมินเหมือนมีเพื่อนคุยด้วยมีคนนั่งดูงานไปด้วยกันนะลูกค้าเข้ามาดูได้นะไม่สั่งซื้อไม่เป็นไรเพลินๆหรือค่ะถูกใจเมื่อไหร่ค่อยทักแชทเนาะสั่งซื้อโอ้โหสีม่วง
อุ้ยอันนี้มีที่รอง ที่เสริมไหล่
อุ้ยอันนี้แบบ สวยอ่ะขอซูมดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมแบบลายเขาแบบดู detail แบบน่ารักดีอ่ะดูดิมีแบบจุดชมพูเล็กๆน้อยๆ
นี่
โอ้โห ทรงวินเทจมากตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคาให้ใหม่หน่อยนะจ๊ะตัวนี้เป็นงาน วาย ซี สามห้าหนึ่ง นะเดี๋ยวแอดมินไม่รู้รหัสอะไร วาย ซี สามห้าหนึ่ง นะคะลูกค้าขาเป็นงานแจ็คเก็ต blazer สูทแฟชั่นหญิงฉันกลัว กลัวลิ้นพันกันต้องแบบ blazer งานแปดสิบกิโลงานตัวนี้ก็มีเข้ามาน้อยลูกค้าขามีแค่สิบกว่าลูกเท่านั้น
ขอบจ้า
อุ้ยแล้วแต่งแบบขนนุ่มๆแล้วงานแบบห้อยมาเลยป้ายน่ะ
แฟชั่น
โอ้โห น่ารักมาก
blazer จริงนี่ไง
ใช่เนี่ย โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
ราคามาแล้วแอดแนน
เท่าไหร่อ่ะ
ราคาดีอีกแล้วโชว์ตัวนั้นมา น่ารักนะ เนี่ย feel เจนนี่มากเลยอะ เจนนี่ปานัน
โอ้
อ่ะ
โอ้
ลูกค้าแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้แล้วนะคะงานนี้แปดสิบกิโลนะของป้าย วาย ซี ของเราราคาถูกมากเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สี่พันห้าร้อยบาทเป็นงานรวมผ้าเลย
รีวิวลดอีกสามร้อย
เอ
ใช่เป็นงานรวมผ้ามาเลยลูกค้าขาตามชื่อรายการเลยนะโอ้โหไหลมาแล้ว
อ ว่า วิ
ฉันเห็นสีเขียวตัวนี้ข้างหน้าพอไหลลงมาน้องดูสวยมากเลย
ได้เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู
นี่โอ้โห คละทรงไปแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาใครอยากได้นะตัวนี้แนะนำเลยอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเป็นงานเกาหลี เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
อยากเห็นหน้า
เห็นไม่ได้เขาใส่หมวก ขอดูหน้าไม่ได้เขาหมวกขว้างใส่ เราต้องต้องแบบต้องรีวิวด้วยการแบบจรวดผ่านเป็นงานวันเด็ก อยู่คอปอ
รู้เลยว่าเคยไป
นี่โอ้โหสวยมาก งานน่ารักทั้งนั้นเลยนี่ blazer สวย
อ่ะ นี่ค่ะ
ออกแบบว่าคละแบบคละทรงไปเนาะ
ใช่แล้ว
งานแบบว่ามีทั้งแบบเข้ารูปงานแบบ ใหญ่กว่าตัวอย่างเงี้ยแบบ oversize ขึ้นมานิดนึงงานแบบหลายกระดุมหนึ่งกระดุมสองกระดุมอะไรแบบนี้คือมีคละไปเลยนะคะลูกค้าขา
Blazer
เนี่ยงานถ้าลูกค้าถามว่ามีงาน blazer ล้วนไหมที่โกดังจะยังไม่มีนะคะลูกค้าขาแต่ว่าวันนี้มีรายการนี้เข้ามาที่เขาแจ้งเป็นชื่อรายการเลยนะแจ็คเก็ตบวก blazer แปลว่ามี blazer ออกให้รุนค่อนข้างเยอะลูกค้าขาถ้าใครอยากได้นะอยากเอาไปเปิดรุนเยอะๆแนะนำเป็นรหัสนี้อุ้ย น่ารัก
แถมนี่ด้วย
เออแต่งแขนแบบน่ารักมากอ่ะ
แถมย่นย่น
มันสไตล์เกาหลีมากเลยอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนั้น
พับวี
มีเยอะมากมายอุ้ยติดกระดุมผิดเม็ดถ้าเราผิดตั้งแต่เม็ดแรก
นี่
เม็ดถัดไปเราก็จะผิด
ดีมาก
เขาหลังติดเม็ดเดียวเนี่ยสวยมาก โอ้โห จำนวนตัว ตีให้อยู่ที่ประมาณอันนี้เป็นงานแปดสิบกิโลเนาะลูกค้าขา อาจจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบวกลบตัวโดยประมาณนะคะสองร้อยบวกลบตัวโดยประมาณอาจจะหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปดหรือไปถึงสองสิบห้านะคะลูกค้าจะอยู่ระหว่างนี้นะ
ครับ
แล้วแต่กระสอบลูกค้าต้องเอาไปเปิดลุ้นกันเมื่อกี้เหมือนฉันเห็นแบรนด์เลยสีดำใครโชว์
ตัวไหนจ๊ะ
เมื่อกี้ที่โยนไปเหมือนจะเป็นไมเคิลไมเคิลคอล อ๋อป้ายดำเออ โอ้โหเห็นไหมงานแบรนด์ก็มีออกให้ลุ้น
อันนี้ก็น่าจะแบรนด์นะเนี่ย
โอ้ยสวยมาก ทรงสวยมาก ค่อนข้างออกงานแบบว่าแฟชั่นทรงสวยเลยนะคะลูกค้าคะแบรนด์ก็มีติดออกไปให้ลุ้นนะเขาก็จะมีทั้งแบบแบรนด์ทั่วไปที่เรารู้จักแล้วก็งานพวกแบบแบรนด์เกาหลีแบรนด์ห้องเสื้ออะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าก็คืออุ้ยสวยมากเลยตัวนี้
น้องติด
เห็นไหมลูกค้างาน blazer มีออก มีออกให้ลุ้นเลยนะในกระสอบนี้
ได้เยอะมากเลยอ่ะแอดพิง่
ใช ได้ค่อนข้างเยอะเลย
นะ
งานเขาก็จะรวมเนื้อผ้าไปให้แบบนี้เลยนะคะ
แจ็คเก็ต
เช้านี้เราเปิดไปแล้วกี่งานเนี่ย
ห้าตัว
เปิดไปแล้วห้างานลูกค้าเดี๋ยวรอบบ่าย ถ้าลูกค้าออกจากไลน์นี้ไปแล้วอย่าอย่าเพิ่งหายไปไหนนะวันนี้เดี๋ยวรอบบ่ายเรามีมาเปิดให้ดูกันอีกนะยังมีอีกหลายรายการเลยที่รอเปิดรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะยิ่งใครที่เป็นสายแบบขายของน้องหมาน้องแมวนะหรือไม่ได้ขายแต่มีเพื่อนขายคนรู้จักขายเตรียมตัวเลยแท็กแจ้งเตือนเพื่อนเลยนะบอกว่าเดี๋ยววันนี้รอบบ่ายเรามีเปิดรีวิวให้ดูกันนะคะลูกค้าขาแล้วก็งานเสื้อผ้าอีกหลายๆตัวนะยังมีรอรีวิวสวยมาก สวยมากค่ะ เออแล้วกระดุมเวอร์มาก
กระดุมครบ
โอ้โห
แขนอย่างเงี้ยครบ สวยมากเลย
ใช่สวยมากตัวนั้น
นี่ก็กระดุมเวอร์อีกแล้ว
งานมีทั้งแบบ โอ้โหเนี่ยงานสูทอะอีกอย่างหนึ่งนะลูกค้าค่ะเขาชอบเล่นแบบความเวอร์ของกระดุมกันนะ บางคนเขาก็เอาไปแบบถ้ากระดุมเก่ามายังสวยไม่ถูกใจลูกค้าบางคนเขาก็จะไปเปลี่ยนเนาะไปเปลี่ยนใส่กระดุมให้มันดูแบบ detail น่ารักน่ารักไปอีกแบบหนึ่งงานเขาก็จะออกตั้งแต่ทรงแบบว่ามีงานแบบตัวสั้นงาน crop ด้วยนะสูทตัวนี้แล้วก็มีงานแบบว่าเสมอตัวพอดีตัวแล้วก็งานพวก blazer ที่แบบว่ายาวลงมาหน่อย
ใช่ครับไปเลย
โอ้โห คละไปเลยจริงๆนะกระสอบนี้ลูกค้าขางานสูทมาใหม่อีกแล้วจัดไปเลยราคาดีมาก สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาทรีวิวมีส่วนลดสามร้อยมีงานเข้ามาแค่สิบกว่ากระสอบเท่านั้นลูกค้าขาเข้ามาไม่เยอะ
Paul and Joe Paris
เอ องานปารีสอุ้ยทรงสวยมากเลยอะ ทรงสวยมาก Paul and Joe Paris สีเขียวด้านหลังซับในสวยอะใช่
เวอร์เนาะ เวอร์เลยอะ
บางตัวนะข้างนอกเขาอาจจะดูแบบว่าเรียบๆพื้นๆนะซับในด้านในแบบสวยมากก็มีลูกค้าขาอุ้ยนี่ทรงสวยอีกแล้ว ได้หลายแนวจริงๆนะสามารถใส่ได้ทั้งแบบว่าเป็นงานแฟชั่นงานแบบว่าคาเฟ่งานทำงานจริงๆนะลูกค้างานประชงประชุมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยซาร่า
อู้ ซาร่า คือจริงๆงานสูทตอนนี้ก็ค่อนข้างขายดี ตัวลูกค้าเองคือต้องบอกว่าเราก็เห็นทั้งใน ไอ จี แล้วก็แอปต่างๆเนาะเขาลงขาย่กันทีได้หลายบาทนะลูกค้าขาและยิ่งใครที่แบบว่า
ใช
ตั้งร้านอยู่ใกล้แหล่งนักศึกษา ใกล้แหล่งทำงานนะลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งลูกค้าสามารถเอาไปซักเอาไปรีดเอาไปอบเนาะแล้วแขวนราวแต่งร้านสวยๆนะบอกเลยว่าขายได้ราคาแน่นอนตัวไหนที่แบบว่า เป็นงานแบรนด์หน่อยลูกค้าก็ขายอัพราคาขึ้นไปเนาะอันไหนที่เป็นงานทั่วไปก็แบบร้อยห้าได้ร้อยหนึ่งได้นะคะลูกค้าขาบอกเลยว่าราคาค่อนข้างดีตัวนี้ต้นทุนไม่แพงเพราะว่าราคามาแค่
ได้เลย
สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะจำนวนเยอะๆแบบนี้เลยเผลอๆจำนวนอาจจะมากกว่าที่แอดมินแจ้งไปนะแต่ว่าเราคำนวณให้โดยประมาณนะลูกค้าขาตีต่ำๆไปให้โอ้โหสวยอีกแล้วนั่น สวยอีกแล้วนั่นโอ้โห เออ เบลเซอร์ สีชมพู
สวยมาก
สวยมาก สวยมากค่ะลูกค้าขาเนี่ยงานแบบตัวบางก็มีไปนะ
แขนสั้น
มีคละไปเลยใช่ มีทั้งแขนสั้น มีทั้งแบบแขนยาวนะคะ ลูกค้าขาสองกระดุมสี่กระดุมหกกระดุมอะไรอย่างนี้ งานแต่งแบบว่าแต่งอารมณ์อะไร ก็มีปนไปหูสีเขียวแบบเวอร์มาก น้องแนนโชว์แค่แป๊บเดียวดูเหงื่อสินะ
เหงื่อมา เหงื่อออกเยอะ
เหงื่อเต็ม อุ้ยอันนี้สวยอีกแล้ว
เผาผลาญ
งานดูแบบเรียบๆ เดี๋ยวโกยมาได้เลย โกยด้านหน้าลงมาได้เลย
ชิป
น้องกองกันอยู่ ให้ลูกค้าดูงาน โอ้โห
ทวิส
เอาสิ ผ้าทวิตมาลูกค้าขา สวยมาก แล้วแต่งแบบดอก ดอกดอกกุหลาบมาแบบนี้ สวยสวยสวย
คอตตอน ป้ายเขาสวยอะอันเนี้ย
โอ้โห เปิด cotton แฟชั่นไหมคะ cotton แฟชั่นเปิดไปแล้วลูกค้า
ลายแรกเลยพี่
ไลน์แรกเลย มีคน ซี เอฟ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ เดี๋ยวรอจบไลฟ์พี่ไปย้อนดูได้เลยนะ ไปย้อนดูได้เลยเป็นไลฟ์แรกในคลิปนี้นะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวจบงานนี้ปิดงานนี้ไปพี่ไปไปย้อนดูรีหน้าเพจดูได้ค่ะ
ใช่ แล้วก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะคะ
ใช่ ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะมีเปิดรายการเพิ่มอีกหลายรายการเลยนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวจบไลฟ์เออเสียงหาย <coughs> จบไลฟ์นี้เดี๋ยวแอดมินพักสักครู่หนึ่ง พักรายการสักครู่หนึ่ง ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดไลฟ์ต่อกันให้แบบจุกๆเลยนะคะ ลูกค้าขาสำหรับงานตู้นี้
สวิส
ช่วยช่วยมาก ชวิตพูดไม่ชัดทวิตสวยมาก สวยมาก หมดแล้วเหรอคะ cotton เหมือนจะยังมีสินค้าอยู่นะคะ ลูกค้าขาแต่ว่าตัวรีวิวมีลูกค้า ซี เอฟ ไปแล้วจ้ะ ถ้าว่างก็จะว่างเป็นติดจองลูกใหม่เลยเนาะลูกค้าสามารถทักแชทไปจองสินค้าหลังบ้านก่อนได้นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าหลังบ้านมีส่งยอดไปแล้วเท่าไหร่บ้างอันนี้ยังไม่ได้ไปดูแชทเลย
ได้เลย
เนี่ยโอ้โหสีชมพู แขนสั้น เออ แขนสั้นเขาก็ฮิตกันนะ เก๋ดี
Secret Labels นี่
Secret มาดูป้ายเลย รายการไหนที่ลูกค้ามาลูกค้าใหม่เพิ่งเข้ามานะ แล้วก็ยังดูรายการที่เราเปิดรีวิวไปไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ไปลูกค้าสามารถไปย้อนคลิปดูไลฟ์สดได้เลยนะ ถ้าถูกใจตัวไหนรีบ
คัดหัวได้เยอะมากเลยนะ
รีบทักแชทสั่งจองไว้ได้ อุ้ยสวยอีกแล้ว สั่งจองสินค้าได้เลยนะ ก่อนสินค้าหมดเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องไปทางน้องวินิดนึง
คัดหัวได้เยอะมากลูกค้าดูดิ
ใช่ ขออนุญาตปรับกล้องก่อน นี่ให้ดูงานคัดหัวได้
เนี่ย
โอ้โห อันนี้คืองานที่เดี๋ยวจะคัดให้น้องเอาไปถ่ายรีวิวงานคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมกันอีกทีนะคะ ว่างานอออกประมาณไหนบ้างนะสำหรับงานหัวนะ อันนี้คือคัดออกมาคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายเป็นคลิปสั้นอะไรเงี้ยไว้ดูหน้าเพจกันได้ลูกค้าขาอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับงานรหัสนี้ วาย ซี สามห้าหนึ่ง แจ็คเก็ต เบลเซอร์แฟชั่นหญิงลูกค้าขาราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ กระสอบรีวิวยังว่างอยู่นะ ส่วนลด สามร้อย บาท ลูกค้าใครอยากได้นะ ลูกใหม่หรือลูกรีวิวทักแชทหาแอดมินได้เลย แล้วก็ฝากรอบบ่ายรอติดตามงานที่จะเอามาเปิดเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้ไปก่อนค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ